ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่เทศบาลสระบัว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นถนนเส้นทางหลวงชนบท ซึ่งเส้นนี้สามารถที่จะไปทะลุเส้น30เส้น359นะครับ เส้น359ก็คือเขาหินซ้อนสระแก้วได้ ถ้าย้อนกลับไปด้านหลังนะครับออกถนน304นะครับสังเกตที่ปั๊มน้ำมันด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป ทางลาดยางเข้ามานะครับตรงนี้นะครับเทศบาลซอย1นะฮะ เป็นทางลาดยางแล้วก็มองเห็นนะครับเทศบาลอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะประมาณ200 เมตรนะครับจากตรงนี้ ที่ดินตรงนี้นะฮะเนื้อที่ทั้งหมด27 ไร่ 27 ไร่เต็ม อยู่ใกล้เทศบาลสระบัว โฉนดคุดแดงนส.4 จเป็นโฉนดใบเดียวเลยนะฮะตรงนี้ จากทางเส้น ทางหลวงชนบทเมื่อกี้นะฮะเข้ามาประมาณ300 เมตร ประมาณ300 เมตรถึงที่เลย จากตรงนี้ออกไปถนน304ประมาณ7 กิโล7-8 กิโลเมตรนะครับ 7-8 กิโลเมตรเท่านั้นนี่เริ่มต้นตรง หลักหมุดแรกเข้ามานะครับต้นยูคาต้นนี้มีเสามีหลักเขตอยู่ตรงนี้นะฮะ ธาราก็จะจอดรถตรงนี้เดี๋ยวไปชมพื้นที่รอบๆด้วยกันนะครับ เนี่ยธารามาถึง ที่ดินที่ต้องการที่จะขายแล้ว เรามองเห็นเขาลูกช้างนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า บ้านเขาลูกช้าง แล้วก็ไม่ไกลจาก เทศบาล สระบัวมากนะครับจากตรงนี้ไปเทศบาลก็ประมาณ600 เมตร นะฮะมองเห็นหลังคาอยู่นะครับตรงนั้น แนวเขต นี่เลย นะครับจากเสาตรงนี้นะครับตั้งไว้ ปักไว้เป็นแนวเขตให้มองเห็นชัดเจนแล้วก็ยาวไปด้านนี้ติดถนน ลาดยางนะฮะกว้างประมาณ6 เมตร ถนนลาดยางเส้นนี้ประมาณ6 เมตรเท่านั้นนะฮะ หน้ากว้างประมาณ90 เมตรน่าจะได้นะตรงนี้ ปัจจุบันนี้เขาทำเป็นลาน นะครับปุ๋ย ลานปุ๋ยขี้ไก่นะครับขายนะตรงนี้ ซึ่งก็สามารถพัฒนาเป็น ลานมัน เป็นโกดังเป็นอะไรก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้ การเดินทางเข้าออกสะดวกถนนหนทางดีนะครับเข้ามา อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ ถ้าเราออกไปเส้นนี้ก็จะออกไป นู่นเลยนะครับนิคมอุตสาหกรรม 304 ก็ได้ตรงนี้ ไปตำบลกรอกสมบูรณ์ ที่เป็นรูปลักษณะรูปถุงเงินนะฮะหน้ากว้างประมาณ 90 แล้วก็ท้ายแปลงนี้จะกว้างขึ้นนะ ปัจจุบันนี้เขาปลูกข้าวโพดนะฮะไม่สามารถที่จะเดินไปชม บริเวณ ด้านหลังได้นะฮะเพราะว่ามันรกมากนะครับ ครับข้าวโพดสูง สวยงามนะฮะดู ท่วมหัวนะครับ เป็นข้าวโพดอะไรยังไม่มีฝัก เนี่ยครับหลักเขต หลักหมุดอยู่ในนี้แหละฮะแล้วก็ ยาวไปเลย ฝั่งยูคาฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายของธารา นี่ จากตรงนี้ออกไปถนน 304 ประมาณ 8 กิโลเมตร ถ้ามาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 180 กิโลเมตรเท่านั้น ที่เสมอเรียบไม่มีบ่อนะฮะมีแต่บ่อบาดาล1บ่อนะฮะอยู่ ตรงที่ธาราเดินมาเมื่อกี้นะครับไว้ สูบน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ ให้เช่าปลูก ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะฮะ ตรงนี้ เนี่ยครับ กำลังออกฝัก สวยงามทีเดียว ถ้าเดินทางมาจากชลบุรีนะครับถ้าเปรียบเทียบจากเซ็นทรัลชลบุรีก็ประมาณ120 กิโลเมตร ใช้เส้นทาง จาก ชลบุรี 331 นะครับมาตัดเข้า 304 ตรงยาวมาเลย และก็เลยนิคมอุตสาหกรรม 34 มาประมาณ 6-7 กิโลเมตรก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ดิน ลักษณะดินเป็นดินหินลูกรังนะครับแน่น นะครับ ถ้าไถขึ้นก็จะสามารถ ปลูกมันปลูกข้าวโพดได้ปลูกยูคาทำเป็นสวนยูคาหรือเป็นปลูกต้นไม้ยืนต้นก็ได้นะฮะนี่ เป็นดินหินเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ดินหิน พอเราไถยกล่องขึ้นแล้วก็ มันจะเป็นดิน ไม่แน่นนะฮะ ถ้าขุดลงไปเนี่ย ประมาณ 50 เซนก็น่าจะเจอหินศิลาแลงนะครับตรงนี้ ขออภัยนะครับมันสั่นนะตรงนี้ <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมนะที่กำลังรับชม ธาราถ่ายสภาพแวดล้อมอยู่นะ ไม้มันสั่นๆยังไงไม่รู้ครับ ตรงนี้ นะครับด้านข้างๆแปลงที่จะขายเนี่ยครับต้องการที่ขายก็ปลูกยูคา เดี๋ยวธาราพาเดินชม ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับที่ดินเป็นลักษณะ หน้าแคบหลังกว้างนะครับถุงเงิน ที่ดินถุงเงินนี่เขาบอกว่าเป็นที่ดินที่ สามารถที่จะเก็บเงินได้เยอะนะครับเวลาใช้จ่ายก็จะออกน้อยเก็บเข้าแล้วออกยากอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับตาม หลัก ที่สาราได้รับทราบมานะฮะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะ หน้าก็ประมาณ90 เมตรก็ไม่ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเนื้อที่ทั้งหมดมัน27 ไร่ มีไฟฟ้า3เฟสผ่านด้วยนะฮะ เนี่ย ไฟฟ้า3เฟสผ่าน อยู่ใกล้กับเทศบาลสระบัว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก็ตรงนี้ก็เหมาะไปทำเป็น ลานรับซื้อมันก็ได้นะฮะ ลานรับซื้อไม้ยูคารับซื้อมันพวกนี้ ได้เลย ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรม304นะฮะไม่ไกลมากนะครับประมาณ17 กิโลเมตรน่าจะถึงนะฮะ17 กิโลเมตร ห่างบิ๊กซีโลตัสก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยที่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปตรงนี้นะครับก็ออก304ได้นะเป็นทางลัดด้วยนะ ราคาไร่ละ 280,000 บาทนะครับ ตรงนี้ 27 ไร่ 280,000 บาท ถนนลาดยาง ถนนลาดยาง 6 เมตร ลาดยาง 6 เมตร ไฟฟ้าดู ไฟฟ้า 3 เฟส แรงสูงแรงต่ำมีหมด ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์ 0879839016 0879839016 ฟังเบอร์โทรช่องทางการติดต่อไม่ทันก็คลิกลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ นะครับ ข้าวโพดนี่สวยงามทีเดียว เป็นทาง ไว้สำหรับใส่ปุ๋ยนะฮะ แล้วก็เก็บผลผลิตนะครับ ช่องทางตรงนี้ นู่นเลยครับ สุดจนทิวไผ่เลยถ้าไม่เดินไปนะครับ สำหรับท่านใดมานะฮะ ก็สามารถที่ขับรถ ถ้าเป็นรถปิกอัพก็จะสามารถที่เข้าไปชมท้ายแปลงได้นะฮะตรงนี้ นี่อันนี้ผมทำไมมันเป็นสั่นๆเนี่ยไม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ สำหรับท่านที่ชมคลิปอยู่นะฮะ มัน ไม่นิ่งนะฮะ อาจจะทำให้ท่านตาลาย <laughs> ไปบ้างนะครับ แต่ก็สภาพแวดล้อมอย่างที่เห็นนะครับ ครับวันนี้นะครับธาราสังหาปราจีนนะครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนนะครับ นำเสนอ แปลงที่ต้องการขายนะครับ ไปฝากกับท่านนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจชอบใจ แปลงไหนก็ทักธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ เพื่อที่จะวางแผนพาเข้าชมพื้นที่จริงนะฮะ แปลงนี้ 27 ไร่เต็มโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอน1,000,000%เลยนะครับ ราคาไร่ละ 280,000 บาทต่อไร่ สนใจชอบใจมาต่อรองเจรจาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะสำหรับวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความสุขมากมายนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามาซื้อสินค้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมายล้นหลามนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณครับ